จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สองร้อยยี่สิบสาม บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ถ้าก็อย่าคิดมากเลยอย่างไรข้าก็ถือว่าเป็นคนของเจ้าแล้วฮวาเจียงเย่จับมือหลัวซิวนางรู้แต่แรกแล้วว่าชายหนุ่มตรงหน้านาง มักจะมีความคิดที่ต่างจากบุรุษอื่น มีบางครั้งที่เขาอาจหยอกล้อเกินเลยไปบ้าง หลัวซิว เพียงแค่ได้สัมผัสให้พอหายอยาก ไม่อาจปล่อยให้ใจคิดเกินเลยไป เพราะเป้าหมายเขาคือการช่วยเหลือซูมาเหยาและไปโยโย่ให้ฟื้นฟูพลังกลับคืนมา เขารู้ดีว่าที่เขามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะนางทั้งสองคนนี้ หลังจากร่ำลาฮวาเฉิงเย่แล้ว หลัวซิวก็เดินชมไปทั่วบริเวณตันเชียงเถาหยวน จากนั้นก็ออกเดินทางไปยังอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์เขาพอรู้เรื่องค่ายกลอยู่บ้าง แต่ยังขาดพลังเท่านั้น หากอาศัยพลังของตนเองกับหลงเสวยอี้และหมิวเฟิงเอ๋อ ก็น่าจะปลดปล่อยอสูรอัคคีบรรพกาลที่หุบเหวลึกนรกได้ เพื่อยืนยันความคิดของตน หลัวซิวจึงต้องไปตามหาหลิวเมิงเอ๋อให้เจอ เมื่อครั้งก่อนที่หลัวซิวมาที่อาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ก็ล่วงเลยมาสองเดือนแล้ว หากครั้งนี้เขามายังไม่พบหลัวมิงเอ๋อ เขาคงต้องเดินทางไปยังหุบเหวลึกนรกนั่นคนเดียว เมื่อเดินเข้ามาสู่พระราชวังเซินปิง หลัวซิวได้ใช้ป้ายที่หลิวมิงเอ๋อเคยไว้ให้เดินไปทั่วภายในอย่างองอาจ จนกระทั่งเดินมาถึงบ้านที่หลิวมิงเอ๋อพักอยู่ ทันทีที่เดินเข้าไป หลัวซิวก็เห็นสตรีในชุดสีขาวแบบวังหลวงนางหนึ่ง นั่งอยู่บนลานกำลังเพ่งมองแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง กระดาษแผ่นนั้นเต็มไปด้วยอักขระวิญญาณ ครั้งก่อนที่เขามาหลิวมิงเอ๋อก็เอาแต่ศึกษาอักขระวิญญาณอยู่อย่างนี้เช่นกัน เมื่อได้เห็นสตรีผู้งดงามเปี่ยมไปด้วยความสูงศักดิ์และงามหมดจดประดุจราชินีแห่งพิภพมนุษย์ มุมปากของหลัวซิวก็ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยเผยความเจ้าเล่ห์ออกมาเจ้าเด็กแสบ มีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้เป็นช่วงตึงเครียดเพราะเหตุใดยังวิ่งพ่านพ่านไปอีก หรือเป็นเออหันหน้าหนีไปพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงหึงหวงอย่างชัดเจน จมูกน่ารักของนางย่นขึ้นเล็กน้อยพลางเอ่ยขึ้นว่า ข้าได้กลิ่นของนางมาทว่าเฉิงเย่นั่น หลัวซิวแกล้งสูดดมหายใจลึกๆอยู่หลายครั้ง พลางส่งเสียงหัวเราะคิกคัก ขากลับได้กลิ่นอะไรเปรี้ยวๆแฮะโถ่เอ้ย ไหน้ำส้มสายชูหกแสวกระมัง เจ้าเด็กแสบน่าชัง หาข้าไม่เจอไปหานางมานั่นแทนหลัวเอ๋อกรอกตาใส่เขาก่อนจะเก็บกระดาษบนพื้น หลัวซิวนั่งลงข้างนาง ก่อนจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาสะบัดไปตรงหน้านางก่อนจะยื่นพลางเอ่ย นี่คือตำราหลอมอาวุธหายากเชียวนะ ในตาของเหลียวเหมยเอ๋อเป็นประกายขึ้นมาทันที นางอยากได้หนังสือเล่มนี้จากหลัวซิวมานานแล้ว เพียงแต่ยามอยู่กับหลัวซิวก็มักจะถูกเขาทำให้หงุดหงิดเสียจนลืมเรื่องนี้ไปทุกที นางยื่นมือขาวราวกระยกออกไป แต่หลัวซิวก็รีบดึงกลับพลางมองนางด้วยแววตาไร้กาจ เหลียวหมิงเอ๋อ เชิดริมฝีปากขึ้นและส่งเสียงฮึในลำคอ ด้วยรูปลักษณ์ที่เปี่ยมเสน่ห์เย้ายวนของนาง เมื่อเผยท่าทางน่ารักเช่นนี้ ก็ยิ่งทำให้หลัวซิวมองอย่างหลงไหล จนเผลอยื่นหน้าเข้าไปจุมพิตพร้อมกับโอบกอดร่างงามเอาไว้แน่น เหลียวหมิงเอ๋อรู้ดีว่าเมื่อ หลิวซิวมาหาสิ่งแรกที่เขาทำคือลวนลามนางก่อนนางเองก็จนจะห้ามใจใครใช้ให้อำนาจความเป็นราชินีของนาง เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาแล้วกลับไร้พลังเสียได้ สุดท้ายทั้งสองก็กลิ้งเกือกอยู่บนปราณหญ้า จูบกันอย่างดูดดื่มเร่าร้อน หลัวซิวก็ห่างเหินจากการแนบชิดกับเหลียวหมิงเอ๋อมานาน เหลียวหมิงเอ๋อก็เช่นกันยามนี้นางดุจดังดอกไม้แสนบอบบาง ที่กำลังรับน้ำฝนหลั่งรินจากเขาอย่างเต็มใจ ในใจนางก็เต็มไปด้วยความสุขอันหวานชื่น พูดมาตามตรง เจ้าเคยทำเช่นนี้กับนางนั่นแล้วหรือยัง เหลียวหมิงเอ๋อพลางทอดตัวพาดบนตัวของหลัวซิว จ้องมองเขาตาเขม็งยังหรอกแต่เคยเห็นเจ้ากระต่ายน้อยสองตัวของนางมาแล้วเฮ้ตอนนี้นางก็เป็นสาวใช้ของข้าไปแล้วด้วย หลัวซิวลูบแก้มนางพลางหัวเราะคึกคัก เมื่อได้ยินคำว่ากระต่ายน้อยเหลียวหมิงเอ๋อก็ส่งเสียงฮือออกมาก่อนจะทุบที่อกของหลัวซิวเป็นหนึ่งหมัด ตกลงเจ้าทำอะไรกับนางไปบ้าง หลัวซิวยันตัวลุกขึ้นและดึงเหลียวหมิงเอ๋อเข้ามากอดไว้แนบอ้อมอกจากนั้นก็ค่อยเล่าเรื่องที่หาเฉิงเย่กับเขาไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณให้นางฟังอย่างละเอียด ตอนนั้น ข้าเองไม่มีทางเลือกจริงๆ ไม่เช่นนั้นสหายคนเดียวของท่านคงต้องตายแน่ ข้าช่วยชีวิตนางไว้หลัวซิวถอนหายใจก่อนจะพูดอีกครั้งว่าพูดตามตรง ตอนนั้นข้าเองก็รู้สึกละอายใจไม่น้อยเลย คนอย่างเจ้ารู้สึกละอายใจเป็นกับเขาได้หรือ เหลียวเมิงเอ๋อส่งสายตาดูแขนเขาแม่นางจะไม่รู้เจตนาของฮวาเฉิงเย่ชัดเจนแต่ก็แน่ใจอยู่อย่างนะว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนใจร้ายอันใดตลอดหลายปีมานี้ฮวาเฉิงเย่ก็ช่วยเหลือนางไว้มาก หากไม่มีฮวาเฉิงเย่แล้วก็เกรงว่าตัวเหลียวหมิงเอ๋อเอง ก็คงไม่สามารถผ่านด่านภัยนิพพานมาได้ถึงตอนนี้ หลัวซิว ลูบต้นขางามของเหลียวหมิงเอ๋อผ่านชั้นผ้าบางก่อนยิ้มพลางเอ่ย ที่ข้ามาหาท่านครั้งนี้อยากจะชวนท่านไปยังสถานที่หนึ่งเพื่อช่วยเหลือสหายตัวหนึ่ง ก็ถูกกักขังไว้ด้วยค่ายกลขั้นสูงเป็นหญิงหรือชาย เหลียวหมิงเอ๋อถามเสียงขุ่น เป็นอสูรอัคคีบรรพกาลเหลียวซิวพูดพร้อมกับเล่าเรื่องราวของอสูรอัคคีบรรพกาลให้นางฟังทั้งหมด แล้วเจ้าจะรู้ว่าจะทำลายค่ายกลนั้นแล้วหรือเหลียวหมิงเอ๋อถามเพราะก็มองหน้าเขา ข้ามั่นใจแปดส่วนว่าสามารถจัดการค่ายกลนั้นได้แต่ทางนี้ต้องอาศัยพลังปราณแท้ของท่านช่วย แค่พลังของเขาเมื่อรวมกับหลงซิวอี้ก็ยังไม่สามารถทำลายค่ายกลนั้นได้ เขาจึงให้เหลียวหมิงเอ๋อช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง ได้สิ ช่วงที่ผ่านมาข้ายุ่งจนไม่มีโอกาสได้เจอกับเจ้าสักที เหลียวหมิงเอ๋อ ดันตัวลุกขึ้นออกจากอ้อมอกของเขา ในฐานะนักหลอมอาวุธอันดับหนึ่งแห่งทวีปโฉนู นางต้องสนใจในอักขระวิญญาณของค่ายกลยิ่งนัก หลัวซิวยิ้มพลางเอ่ย รอให้เสร็จจากเรื่องนี้ก่อน ข้าจะมอบตำราการหลอมอาวุธหายากให้แก่ท่าน หากให้ท่านไปเสียตอนนี้ ข้ากลัวว่าท่านจะหมกมุ่นอยู่กับมันจนไม่อยากไปไหนกับข้าแล้วนะสิ หรือไม่เอ๋อหยิกแขนเขาเบาๆทีหนึ่ง ก่อนจะวิ่งกลับไปห้อง เริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมออกเดินทางไปกับหลัวซิว หลิวเมงเอ๋อเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวรัดรูปที่สะดวกต่อการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หลัวซิวสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหลิวเมงเอ๋อหรือฮวาเจียงเย่เวลาที่พวกนางสวมชุดรัดรูปก็มักจะรัดช่วงอกแน่นอยู่เสมอ ทำเอาเขาเห็นแล้วรู้สึกสงสารใจจะขาด เฉียงเย่ก็ทำชอบทำแบบนี้ พวกท่านสองคนไม่กลัวหน้าอกเสียหายหรืออย่างไร หลัวซิวถามด้วยความสงสัยแต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นการมองค้อนใส่หนึ่งครั้งจากหลิวเมงเอ๋อ ไม่มีอะไรเสียหายโปรดวางใจเถอะหลิวเมงเอ๋อตอบยังไม่สบอารมณ์ หลัวซิวหัวเราะคึกคัก ท่านซ่อนหมิงหยากับโยหลานเอาไว้ที่ไหนกันเล่า ข้าคิดถึงพวกนางมากเลยนะ ตอนนี้พวกนางมุ่งมั่นฝึกฝนกันอยู่โดยเฉพาะโยหลาน นางบอกว่าทันทีที่ออกจากการปิดด่าน จะไปประลองยุทธกับเจ้า แม่นางผู้นี้อยากเอาชนะเจ้ามากเลยนะ เดี๋ยวมือเออถอนหายใจพลางตอบ สถานที่หุบเหวลึกนรกที่กักขังอสูรอัคคีบรรพกาล ตั้งอยู่ในทิศทางที่จะไปยังสำนักไทอู่ หลัวซิวกับเลียวมิเอ๋อก็รู้จักสถานที่แห่งนั้นดี เลียวมิเอ๋อหยิบแท่งปทุมหยกออกมาและพาหลัวซิวเหินฟ้าจากราชวังเสินเปิง แน่นอนว่าหลัวซิวไม่อยากใช้ประตูเทียนหลัวเพราะเขาอยากอยู่ใกล้เลียวมิเอ๋อ หลังออกจากพระราชวังเสินปิงแล้ว เลียวมิเอ๋อก็เร่งความเร็วของแท่นบินปทุมหยกส่วนหลัวซิวกับนอนเอกเนกอยู่บนนั้น เขาดื่มด่ำ กับกลิ่นหอมเย้ายวนของร่างกายหญิงงามที่อยู่ด้านข้าง เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วยามกว่า แท่นบินปทุมหยกก็พุ่งทะยานขึ้นสูงเบื้องบนของเมฆา หลัวซิวก็เริ่มซุกซนอีกครั้งแต่ก็เป็นเพียงระยะสั้นๆแท่นบินปทุมหยกก็มาถึงหุบเหวลึกนรก หลัวซิวและเหลียวมิเอ๋อก้าวลงจากแท่นบินปทุมหยก ตรงเบื้องหน้าของเขาก็คือปากถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่จองจำอสูรอัคคีบรรพกาล สิ่งที่ทำให้หลิวหมิงเอ๋อรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีอากาศข้างล่างนี้หนาวเย็น จนนางต้องใช้ปราณแท้ออกมาป้องกันไอเย็น แม้ว่านาง จะอยู่ที่หุบเขาปิงเฟิงจะมีบรรยากาศที่หนาวเย็นมาก เมื่อเทียบกับที่นี่แล้วจะมีความหนาวเย็นที่มากกว่า โอ้ เสียงคำรามของอัคคีบรรพกาลดังลั่น เมื่อมันสัมผัสได้ถึงการมาของหลัวซิวจากจิตเพลิงเทียนหยางที่อยู่ในตัวหลัวซิวทำให้ดูมิงเอ๋อถึงกับชะงักพี่มิงเอ๋อท่านไม่ต้องกลัวไปยังไงเจ้าควรระวังตัวเอาไว้เสียหน่อยหลิวมิงเอ๋อไม่ได้ไว้วางใจ การมาถึงของหลัวซิว ทำให้อสูรอัคคีบรรพกาลคำรามออกมาอย่างดีใจ ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นในหัวของหลัวซิว ตอนนี้จะมีพลังมากพอจะปลดปล่อยข้าแล้วหรือ หลัวซิวไม่ตอบจะกลับเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เมื่อเห็นสัตว์อสูรร่างใหญ่ตัวนั้นอีกครั้งเขาก็ยังรู้สึกตกตะลึงและอดที่หวาดหวั่นไม่ได้ยังเลยแต่ข้ามีวิธีช่วยท่านออกมา หลัวซิวยักไหล่ตอบ เฮ้จะทำให้ข้าดีใจเสียเปล่า อสูรอัคคีบรรพกาลคำรามอีกครั้ง ดวงตาอันลุกโชนเต็มไปด้วยเปลวเพลิงเผยเห็นความโกรธจัดและจ้องมองไปยังร่างของเหลียวมิงเอ๋อ หลัวซิวรีบเอ่ยขึ้น ข้ารู้จักนักยุทธระดับแดนนิพพานอยู่ผู้หนึ่ง ข้าร่วมมือกับนางช่วยเหลือเจ้าได้ ไม่มีทาง ผู้ที่จะช่วยข้าได้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับจิตเพลิงเทียนหยาง และจิตเพลิงที่แข็งแกร่งกว่าจิตเพลิงเทียนหยางเท่านั้น ถึงจะสามารถปลดปล่อยตัวข้าได้ ต่อไปคนจากแดนสวรรค์ลงมาช่วยก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี ศูนย์อัคคีบรรพกาลกล่าว โรซิวถอนหายใจ แต่นางก็มีจิตเพลิงเทียนหยางอย่างข้าอยู่ส่วนหนึ่งในร่างกายของนาง และที่สำคัญข้าได้ศึกษาเรื่องค่ายกลมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ข้ารู้ว่าค่ายกลที่กักขังเจ้าเป็นค่ายกลระดับเทพชั้นห้า ซึ่งข้าเองก็อาจทำลายไม่ได้ แต่ข้าสามารถทำให้ค่ายกลนี้หยุดการทำงานได้ชั่วห้าอึดใจ และในเวลาเพียงเท่านั้นเจ้าก็สามารถออกมาได้แล้ว มีเจ้าพูดจริงๆเหรอ จะมีความรู้เรื่องค่ายกลจริงๆนะ อสูรอัคคีบรรพกาลแสดงความตื่นเต้นขึ้นมา มันติดอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมากแล้ว ใจมันอยากจะออกจากที่นี่จะแย่อยู่แล้ว เมื่อได้ยินหลัวซิวพูดเช่นนั้นจึงทำให้มีความหวังขึ้นมาทันที ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จัก นี่คือหลิวมิงเอ๋อ นางอยู่ในแดนนิพพานผ่านภัยนิพพานระดับเจ็ดแล้ว และนางก็มีจิตเพลิงชนิดหนึ่ง ที่ได้ประสานกับจิตเพลิงที่อย่างของข้า หลิวมิงเอ๋อ ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาแต่สายตาของนางยังคงมองไปที่อสูรอัคคีด้วยท่าทางที่เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีของราชินีแห่งอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์ แต่อสูรอัคคี ก็มองไม่เห็นจิตเพลิงในตัวของนางและมันก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาเช่นเดียวกัน หลัวซิวหยิบผึกวิญญาณระดับสูงออกมา สี่ก้อนใหญ่จากนั้นก็เขียนลวดลายอักขระวิญญาณลงบนผลึกวิญญาณ ก็จะนำไปวางตรงหน้าปากถ้ำติดกับค่ายกลที่ใช้กักขังอสูรอัคคีบรรพกาล พี่เมงเอ๋อ ข้าขอยืมพลังของท่านให้ข้าด้วย หลัวซิวบอกกับเรียวเมงเอ๋อก่อนจะพูดกับหลงซิวอี้เพื่อขอยืมพลังเวทของนาง หลัวซิวมองเห็น เส้นลายอักขระที่กักขังอสูรอัคคีบรรพกาล เป็นค่ายกลภูผาน้ำแข็งเพลิง ค่ายกลชนิดนี้สามารถทำลายผู้ที่มีจิตเพลิงธาตุไฟและธาตุน้ำ อสูรอัคคีบรรพกาลเป็นธาตุไฟจะถูกค่ายกลธาตุน้ำโจมตีอย่างบ้าคลั่งจะไม่สามารถออกมาได้ หลัวซิว นึกขอบคุณสี่ปรมาจารย์ค่ายกลของสำนักเทพยุทธที่ทวีปราชัน ที่ทำให้เขารู้ถึงหลักการทำงานของค่ายกล จะพร้อมแล้วหรือไม่ หลัวซิวถามพร้อมข้าข้าพร้อมแล้วอสูรอัคคีบรรพกาลตอบอย่างดีใจ หลัวซิวนั่งลงตรงหน้าค่ายกลที่กักขังอสูรอัคคี หลิวเมงเอ๋อนั่งอยู่ข้างหลังหลัวซิวเพื่อถ่ายเทพลังปราณของตนให้เขา จากนั้นหลัวซิวพยักหน้าให้หลิวเมงเอ๋อและร้องบอกหลงซิวอี้ก่อนที่หลัวซิวจะส่งปราณแท้ไปยังผลึกวิญญาณทั้งสี่ก้อนที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้ ปิดค่ายกลกับตาลปัตรหลัวซิวคำรามเสียงดัง ม่านแสงค่ายกลที่กักขังอสูรบรรพกาลปรากฏขึ้นเป็นสายน้ำที่มองดูคล้ายใบมีดอันแหลมคม ทำให้อสูรอัคคีบรรพกาลที่กลับถอยหลังด้วยความหวาดกลัวฉับพลันนั้นที่ก้อนผลึกวิญญาณระดับสูงสี่ก้อนก็ส่องแสงสีทองขึ้นมาพร้อมกันต่อมาแสงสีทองก็พุ่งไปยังม่านแสงสีขาว ดูคล้ายกับว่าเกิดสงครามระหว่างสีสองสีเบื้องหน้า เส้นสายของอักขระวิญญาณค่ายกลหมุนเวียนพันรัดตัวกันเหมือนอย่างนุ่มนวล ไม่มีความรุนแรงในค่ายกลมันคล้ายกับชายหนุ่มปลอบประโลมหญิงสาวให้สงบอารมณ์ ใบหน้าของโดซิลได้เริ่มมีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาเพราะทั้งสองใช้พลังปราณแท้ไปมาก กับค่ายกลที่หลุยเซียวข้างขึ้นมาอีกอย่างค่ายกลระดับเทพก็ใช้ว่าจะรับมือง่ายๆมิฉะนั้นค่ายกลนี้ไม่กักขังอสูรบรรพกาลมาได้ถึงป่านนี้ ไรพลังเวทมังกรศักดิ์สิทธิ์เปลวเสียงของหลงซิวี่ดังขึ้นในหัวของหลัวซิว จากนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของหลงซิวอี้ ลำแสงสีทองที่แผ่ออกจากตัวดาวเซียวก็หนาแน่นขึ้นไม่นานแสงสีขาวก็เริ่มจางลงและหายไปในที่สุดมันเป็นเพียงการหยุดการทำงานของค่ายกลเท่านั้นตอนนี้แหละ เจ้ารีบออกมาให้ไวหลัวซิวร้องบอกอสูรอัคคีบรรพกาล ซึ่งมันรีบกระโจนออกมาอย่างว่องไว มันคำรามด้วยความหลิงโลดดังก้องหุบเหวลึกนรกตอนแรกมันเองก็ลังเลไม่เชื่อว่าหลัวซิวจะจัดการค่ายกลได้ หลัวซิวเห็นใบหน้าที่งดงามของเรียวเอ๋อบัดนี้มีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าเขาจะเอื้อมมือไปเพื่อจะเช็ดเหงื่อให้นาง เรียวไม่เอ๋อก็แสดงอาการชะงักงันหันหน้ามองไปเบื้องบน มีอะไรเกิดขึ้นเหรอหลัวซิวรีบถาม เมื่อเห็นท่าทีของเหลียวเหมิงเอ๋อเขารู้ว่าต้องมีเรื่องใหญ่โตอะไรเกิดขึ้นแน่ เป็นการแจ้งเหตุฉุกเฉินจากกู่จงเฉิน โดยปกติแล้วจะใช้สำหรับเรียกประชุมบรรดาเจ้าสำนักเท่านั้น ในข้อความของเขาเอ่ยถึงวิหารเทพเพลิง ดูท่าว่าคนวิหารเทพเพลิงคงมาถึงโลกสามัญยุทธแล้ว น้ำเสียงของเหลียวเหมิงเอ๋อเย็นเยียบ นางรู้ดีว่าวิหารเทพเพลิงเป็นสำนักที่คอยไล่ล่าสมบัติล้ำค่าในโลกสามัญยุทธไม่ว่าจะเป็นผู้ครอบครองจิตเพลิงและทรัพย์สมบัติอื่นๆหลัวซิว เคยได้ยินเรื่องราววิหารเทพเพลิงจากผู้อาวุโสตัน เขาเข้าใจว่าสำนักนี้ทั้งชั่วร้ายและแข็งแกร่ง มีที่ตั้งอยู่แดนสวรรค์และมีสาขาอยู่ในโลกสามัญยุทธด้วย เจ้าพวกวิหารเทพเพลิงลงมาก่อกวนหรือเสียงของอสูรอัคคีบรรพกาลดังขึ้น หลิวมิงเอ๋อและหลัวซิวหันไปมองทางอสูรอัคคีบรรพกาล เจ้ารู้จักวิหารเทพเพลิงด้วยหรือ หลัวซิวถามอย่างตกตะลึง ยอมรู้จักอยู่แล้ว ผมมันคิดจะแย่งชิงจิตเพลิงที่นางของข้า <laughs> แต่ฝีมือต่ำต้อยผมมันสู้ข้าไม่ได้หรอกผมมันจะเลิกตอแยข้าตั้งแต่นั้นมา เจ้าหลบอยู่ที่นี่ก่อนเถิดตอนนี้ปัญหาของเจ้าไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่หรือไม่ หลิวมิงเอ๋อพูดกับหลัวซิว แต่ข้าอยากเห็นหน้าคนของวิหารเทพเพลิงเช่นกัน หลิวมิงเอ๋อรีบปฏิเสธแข็งๆไม่ได้ ตอนนี้พลังของเจ้ายังอ่อนนักอีกทั้งยังปกปิดจิตเพลิงของตัวเองยังไม่ได้ถ้าโดนพวกเขาจับพิรุธได้จะลำบากเอานะ เขาว่าเจ้าควรหลบอยู่ที่นี่เสียก่อนจะดีกว่าข้าก็ว่าแม่นางผู้นี้กล่าวถูกต้องแล้ว เจ้าอยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องวิหารเทพเพลิงข้าจะไปกับแม่นางผู้นี้เอง ศูนย์บรรพการกล่าวขึ้นมา เมื่อเห็นอสูรอัคคีบรรพกาลและเหลียวมิงเอ๋อพูดอย่างจริงจังถึงเพียงนี้ หลัวซิวก็ไม่อาจขัดขืนได้ เขาคิดว่าเดิมทีผู้อาวุโสตันก็เป็นคนจากแดนจันทราม่วง ที่หนีมาจากวิหารเทพเพลิงมายังโลกสามัญยุทธ ตอนนั้นนางยังอ่อนแอนัก วิหารเทพเพลิงในสายตาของนางจะดูน่ากลัว แต่ในโลกสามัญยุทธตอนนี้ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดกลับเป็นหวงเจี้ยนเทียนเขตมิติลึกลับไท่อู่ เมื่อสุนทรประการ มองเห็นสีหน้าของหลัวซิวก็เอ่ยขึ้นว่าด้านหนึ่งของเหวลึกนรก มีเส้นทางที่เชื่อมถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แกงโลก ที่นั่น คือที่อยู่ของข้า แต่เจ้ารู้ไหมว่าอีกด้านหนึ่งของเหวลึกนรกคือที่ใดหลัวซิวส่ายหน้า เขาก็สงสัยเช่นกันว่าเส้นทางที่ทอดยาวลงไปนั้นไปถึงสถานที่ใด ข้าเองก็ไม่รู้ ข้ารู้สึกว่าที่นั่นมีบางสิ่งบางอย่างที่แปดเทพเซียนโบราณนำสิ่งหนึ่งมาซ่อนเอาไว้ บางทีเจ้าสิ่งนั้นอาจจะเล็กเกินไป ในตอนนั้นข้าจึงไม่ได้สังเกตให้ดีจะลองไปหาค้นหาดูเพื่อสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อเจ้า เอาล่ะเจ้าเด็กแสบ ตอนนี้จะหลบอยู่นี่สักพักหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งออกไปตอนนี้เข้าใจหรือยัง เด็กมิงเอ๋อกล่าวอย่างเป็นห่วงจากนั้นก็หยิบแท่นบินปทุมหยกออกมา เจ้าขี่หลังข้าไปจะไวกว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเจ้าเสียอีกอสูรอัคคีบรรพกาลพูด หลิวเมงเอ๋อมองหน้าหลูซิว นางยังรู้สึกหวาดกลัวต่ออสูรยักษ์ตัวนี้ก็เห็นหลูซิวพยักหน้าให้นางเหมือนกับว่าเขาไว้ใจเจ้าอสูรตัวนี้นางจึงเก็บแท่นบินปทุมหยกแล้วขึ้นมานั่งบนหลังของอสูรอัคคีบรรพกาล พริบตาเดียวร่างของอสูรอัคคีบรรพกาลและหลิวเมงเอ๋อก็หายลับตา มุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ตั้งสำนักไทอู่ เมื่อก่อนผู้โสตันเคยกล่าวไว้ว่ามือของวิหารเทพเผิงไม่มีทางเอื้อมมาถึงที่นี่ได้ แต่ในเมื่อตอนนี้พวกนั้นมาถึงแล้วเกรงว่าความหายนะใหญ่หลวงกำลังจะมาเยือนโลกสามัญยุทธเป็นแน่ พี่ไปเหยาพี่ปโย พวกพี่ต้องรู้อะไรอยู่แน่ๆ ตอนนี้พวกนั้นมากันแล้วบอกข้าไปเถอะไม่เป็นไรหรอก โรซิลเอ่ยขึ้น วิหารเทพเพลิงนาคเป็นขุมกำลังใหญ่แห่งแดนสวรรค์ เป็นเจ้าแห่งอสถเพียงแห่งเดียวของดินแดนสวรรค์ พวกเรารู้แค่ว่าวิหารเทพเพลิง มีภาพลักษณ์ดีมาตลอด จนถึงตอนนี้พวกเราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เลยว่า พวกเขา เป็นกลุ่มที่ล่าล้างจิตเพลิงจริงๆหรือไม่ ไปโยโย่เป็นคนเอ่ย ผู้โสตันเคยหลบหนีจากพวกเขามาอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ผู้โสตันเขาแข็งแกร่งกันมากแล้ว ไม่น่าจะต้องกลัวพวกนั้นอีกอีกอย่างก็ยังมีอาจารย์ของข้าอยู่ด้วย หัวซิวเอ่ยอย่างกังวลเพราะทั้งเขาผู้โสตันและเหลียวเมเอ๋อต่างก็มีจิตเพลิงอยู่ในตัวทั้งสิ้น สุมยาวเอ่ยวิหารเทพเพลิงแข็งแกร่งมากก็จริงแต่ภายในแดนวิสวรรค์ แม้จะแข็งแกร่งที่สุดก็แค่ผ่านแดนนิพพานแปดเคาะเท่านั้น แต่เชื่อหรือว่าวิหารเทพเพลิงทุกแห่งในพิภพมนุษย์ต่างสามารถสื่อสารกับแดนสวรรค์ได้ พวกเขาครอบครองทั้งวรยุทธ์ที่ไร้กาจ และความรู้อันลึกซึ้งตลอดมากมาย เช่นเดียวกับตำหนักราชันตอนนี้ก็เริ่มสร้างอิทธิพลในโลกสามัญยุทธแล้วไม่ใช่หรือ เพียงแต่ตำหนักราชันเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน ในขณะที่วิหารเทพเพลิงนั้น มีอยู่มาตั้งแต่โบราณกาล แผ่ขยายไปหลายพิภพ หากพวกเขามาถึงที่นี่ได้ก็คงเป็นเพราะส่งกำลังมาจากพิภพอื่นนั่นแหละ นั่นแหละคือความน่ากลัวของ วิหารเทพเพลิงเพราะเบื้องหลังของพวกเขามีกลุ่มอำนาจใหญ่จากแดนสวรรค์คอยหนุนหลังอยู่ แม่ทัพพยากรณ์จะต้องแสวงหาในพิภพมนุษย์ แต่ด้วยความรู้และวรยุทธ์อันแข็งแกร่งที่พวกเขาครอบครองก็สามารถฝึกฝนนักยุทธและนักหลอมยาได้อย่างมากมายเช่นกัน ที่เหลียวเมงเอ๋อ ไม่ยอมให้เจ้าไปเพราะหวังดีต่อเจ้า หากวิหารเทพเพลิงเป็นพวกจอมปลอมที่สวมหน้ากากคุณธรรมจริง แล้วรู้ว่าเจ้าครอบครองเคล็ดวิชาที่เก็บชิปมาก่อนแล้วก็ ว่าพวกเขาต้องเล่นงานสำนักไทอู่ พวกที่มีอิทธิพลแผ่หลายพิภพเช่นนี้อย่าว่าแต่สำนักเดียวเลยต่อให้ทำลายทั้งพิภพพวกเขาก็ไม่หวั่นหรอก ไปโยโย่ เอ่ยมาอย่างเสียงเย็นชา ทำลายทั้งพิภพ โลกสามัญยุทธนะเป็นโลกที่ใหญ่มากนะ แต่โรซิลไม่ได้สงสัยในคำพูดของไปโยโย่เลยแม้แต่น้อย ดูท่าช่วงนี้ข้าคงต้องหาที่หลบภัยเสียแล้ว หลัวซิว สูดลมหายใจเข้าลึกๆใจจริงแล้วเขาไม่ชอบการหลบซ่อนปัญหาแต่หากพูดถึงการหลบหนีเขากล้ารับรองได้เลยว่า ไม่มีใครในใต้หล้า หาเขาเจอแน่นอนด้วยความช่วยเหลือของหลงเสวีอี้บวกกับวิชาศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางเทพ ที่เขาฝึกฝนไว้ในการซ่อนตัว สำหรับเขาแล้วมันช่างเป็นเรื่องที่ง่ายดายเสียยิ่งนัก หลัวซิว มองไปทางก้นบึ้งของหุบเหวตามที่อสูรอัคคีบรรพกาลบอกทางไว้ ก้นบึ้งของเหวนรกแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่ใครก็สามารถลงไปได้ มีเพียงหลัวซิวผู้ครอบครองเกาะวัชระเต่าทมิฬเท่านั้นที่มาได้ ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากสำหรับเขาหลังจากที่หลัวซิวเดินลึกเข้าไปตามทางเดินเล็กๆก็สัมผัสได้ถึงความร้อนที่พวยพุ่งออกมาจากแกนโลก เจ้ามังกรจิ๋ว คอยระวังรอบด้านให้ข้าด้วย ตอนนี้ข้ายังไม่มีความสามารถเท่าเจ้าหลัวซิวกำชับหลงซิวอี้ซึ่งนางขารับเป็นอย่างดี ตอนนี้ทิศทางที่เขากำลังไป อาจจะมีของประหลาดอะไรอยู่ที่นั่นก็เป็นไปได้ มีสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่อยู่ข้างหน้า น่าจะเป็นพวกอสูรระดับความแข็งแกร่งอยู่ในแดนสัจยุทธระดับสองหรือสาม หลงซิวอี้กล่าว ความแข็งแกร่งระดับแดนสัจยุทธขั้นสองหรือสาม หากเป็นตอนที่เสียมาถึงครั้งแรกเขาคงจะรับมือได้ยากแต่ตอนนี้อสูรระดับนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลย ความคิดเป็นหนึ่งว่าขึ้นมาในใจของเขาเกิดแสงสีครามสาดส่องออกมาจากมือขวาดาบมังกรเขียวพิฆาตมารประกบขึ้นในมือส่งประกายแสงสีครามรุ่งโรจน์เมื่อปราณแท้ถูกถ่ายทอดเข้าไปดาบก็เกิดการสั่นสะเทือนเบาๆพร้อมกับส่งเสียงครามเบาๆ และเมื่อมันสอดพระปฏิสังหารของโรซิล ไอสังหารอันมหิตก็แผ่พุ่งออกมา ก้นบึ้งของห้องเหวลึกอันมืดมิด มีเสียงคำรามทุ้มต่ำดังแว่วมาเป็นระลอกในบรรดาเสียงทั้งหลายที่ล้วนแต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วชวนให้ขนลุก แต่ถึงกระนั้นความเร็วของโรซิลก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย เขายังคงพุ่งทะยานตรงไปข้างหน้า ทันใดนั้น แสงสีแดงแสงหนึ่งก็สาดวาบเข้ามา หลัวซิวมองเห็นเพียงอสูรตาสีแดงตัวหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งร่างของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดแข็งๆดูคล้ายกับจระเข้ร่างกายใหญ่โตมหึมา แขนขาทั้งสี่ข้างเกร็งกำยำในปากเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมคมราวกับว่าปากอันมหึมานั้นสามารถขยี้ทุกอย่างให้แหลกละเอียดได้ เจ้าเดรัจฉาน หลัวซิวตวาดเสียงเย็นเฉียบพร้อมกับตวัดดาบฟันออกไปปราณแท้อันเกรี้ยวกราดพุ่งทะยานออกไปราวกับจะทำลายล้างทุกสิ่งคมดาบสัมผัสกับเกล็ดแข็งของมันราวกับตัดเต้าหู้ก้อนหนึ่ง ในชั่วพริบตาอสูรที่ดูดุร้ายน่าเกรงขามก็ถูกฟันออกเป็นสองท่อนเลือดสีเขียวของมันสาดกระเซ็นไปทั่ว หลังจากสังหารไปแล้วหนึ่งก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา อสูรเหล่านี้ล้วนมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ แน่นอนว่าหลัวซิวย่อมไม่หวาดกลัวดาบในมือตวัดฟาดฟันอย่างรวดเร็วปราณแท้ที่ก่อตัวจากแสงสีครามกลายเป็นเส้นสายนับไม่ถ้วนสานกันเป็นตะข่ายค่ายกลแสงสีเขียวมรกตพุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ว่าตาข่ายแสงสีเขียวที่เกิดจากการใช้ดาบปราณสร้างค่ายกลเคลื่อนผ่านไปที่ใด เหล่าอสูรก็ถูกตัดล่างออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โลซิลทดลองใช้ปราณดาบกับพลังเวทสร้างค่ายกลทำลายขึ้นมา ถึงแม้มันจะเป็นการทดลองใช้ครั้งแรก แต่มันให้ผลสำเร็จที่ดีมาก เพียงชั่วพริบตาเดียวบรรดาอสูรบนเส้นทางเหล่านี้ก็กลายเป็นกองเลือดและกองเนื้อสับไปเสียแล้ว ตลอดเส้นทางอสูรชนิดนี้มีจำนวนมากมายมหาศาลโลซิลรู้สึกโชคดีที่ครั้งก่อน เขาไม่ได้เดินทางมาในทิศทางนี้ แต่บัดนี้เหล่าอสูรได้ถูกเขาสังหารไปหลายตัวในดาบเดียว พวกมันจึงไม่สามารถคุกคามเขาได้อีกต่อไป